ภูมิใจที่เป็นคนขอนแก่นอยู่ใกล้ไกลทั่วแดนจะบอกใครไม่เคยอาย จากแดนที่ราบสูงกว้างใหญ่เราร่ำรวยน้ำใจเราคือคนขอนแก่น
ภูมิใจที่เป็นคนขอนแก่นอยู่ใกล้ไกลทั่วแดนจะบอกใครไม่เคยอาย
จากแดนที่ราบสูงกว้างใหญ่เราร่ำรวยน้ำใจเราคือคนขอนแก่น
แล้วสวนจัดแสดงตรงนี้เนี่ยครับสวนจัดแสดงสัตว์แอฟริกาเนี่ยมันมีจุดเด่นอะไรมั่งครับ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่ก็จะมี
ครับ
พี่อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่น่าจะให้คำแนะนำได้ดีที่สุดนะคะ ก็ขอเชิญพบกับพี่จุ๊บนะคะ
พี่จุ๊บครับสวัสดีครับพี่สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่จุ๊บนะคะก็จะเป็นหัวหน้างานนะคะ ที่ดูแลภายในส่วนจัดแสดงนี้โดยตรงเลยค่ะ
อ๋อ แล้วพี่ครับผมอยากทราบว่า สวนจัดแสดงสัตว์แอฟริกาตรงนี้เนี่ยมีลักษณะเด่นหรือจุดเด่นตรงไหนมั่งครับ
จุดเด่นของที่นี่นะครับ
ครับ
ก็คือเป็นการจำลอง ทุ่งหญ้าแอฟริกานะครับมาไว้ที่นี่ครับ มีการเลี้ยงสัตว์หลายชนิดรวมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นยีราฟม้าลายนกกระจอกเทศ และสัตว์แอนติโลปอย่างเช่นกูดูครับ ซึ่งในธรรมชาติในทุ่งหญ้าแอฟริกาสัตว์พวกนี้จะ
อ๋อ
อาศัยรวมกันอยู่ครับ
ส่วนแสดงที่ขอนแก่นของเรานะคะ จะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ
ครับ ก็คือข้อดีก็คือ
มีสัตว์หลายชนิดรวมกันอยู่ครับ
มีสัตว์หลายชนิดรวมกันก็คือเป็นโซนของแอฟริกาเลย
ใช่ครับผม
อ๋อจำลองสถานที่ที่เขาเคยอยู่มาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ผมกำลังให้อาหารยีราฟนะครับ ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเลย ได้สัมผัสยีราฟใกล้ขนาดนี้ไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลยนะครับ แล้วเวลาที่ป้อนอาหารนะครับ <laughs> มีแรงดึงเยอะมากเลยครับ กระชากแต่ละทีที่ผมแทบร่วงครับ ถ้า ท่านผู้ชม สนใจนะครับ ป้อนอาหารยีราฟนะครับ ต้องที่นี่เลยครับ สวนสัตว์ขอนแก่นครับ
ยีราฟ เป็นสัตว์บกที่สูงที่สุด มีคอยาวมาก มีเขาทั้งตัวผู้และตัวเมีย ไม่ผลัดเขา เขามีขนปกคลุมอยู่ หนังมีขนสั้นสีน้ำตาล มีลายขาวแปลกตา ปากและลิ้นยาว ยีราฟพบเฉพาะในทวีปแอฟริกา แถบทุ่งหญ้าสะวันนาทางตอนใต้ของทะเลทรายซาฮารา ยีราฟไม่ชอบกินหญ้ามากนัก ชอบกินใบไม้มากกว่า ชอบอยู่อาศัยกันในทุ่งกว้าง รวมกันเป็นฝูง และหากินร่วมกับสัตว์อื่น พวกม้าลาย หรือนกกระจอกเทศ
ครับ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณพี่จุ๊บกับพี่ตะวันมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ที่ให้ผมได้มาสัมผัสการให้อาหารยีราฟและอาหารสัตว์ต่างๆ ในวันนี้นะครับ ครับ งั้นเดี๋ยวเราไปส่วนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปบนสกายวอล์กนะครับ ยังมีอีกหนึ่งจุดสำคัญที่อยู่ใกล้ๆกับทางขึ้นสกายวอล์กนะครับ นั่นก็คืออะไรครับ พี่ปุ๋ย
จุดนี้นะคะมีชื่อว่าเขาเลียงเดี่ยวค่ะ
อ่ะทำไมชื่อเขาเรียงเดี่ยวอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปพิสูจน์กันนะคะ ขอเชิญน้องติมเลยค่ะ
ครับผม ลองพิสูจน์เลยดีกว่า
เชิญเลยค่ะน้องติม
ครับผม เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะครับ ว่าทำไมได้ชื่อว่าเขาเรียงเดี่ยว ตามมาเลยครับ
สมกับชื่อเขาเลียงเดี่ยวไหมคะน้องติม
ผมเข้าใจแล้วครับว่าทำไมได้ชื่อว่าเขาเรียงเดี่ยวครับ เพราะมันเข้าเรียงได้ทีละคนนี่เอง เดี๋ยวนะครับพี่ ผมยังข้องใจอยู่อีกอย่างหนึ่งว่า ทำไม ถึงได้ชื่อว่าเขาเรียงเดี่ยวแล้วทำไมมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติหรือเปล่า
ก็เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะคะ แล้วก็ที่เรียกว่าเขาเลียงเดี่ยวนี้ก็ท่านผู้อำนวยการนะคะของที่นี่นะคะ เป็นคนตั้งชื่อเอาไว้ค่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ก็นอกจากจะเป็นช่องแคบแล้วด้านบนนะคะ วิวเห็นด้านบนยังสวยงามด้วยนะคะ
สวยมากครับ กางมือไม่ได้เลยเนี่ย
อย่าเพิ่งเหนื่อยค่ะ
ครับ
น้องติ๊บเป็นไงบ้างสำหรับเขาเลียงเดี่ยวของเรา
โอ้ไม่ได้เหนื่อยครับ โอ้ยชอบมากเลยครับ แล้วผมก็เป็นคนรักธรรมชาติขึ้นมาแล้วด้วย
อ๋อเดี๋ยวนะคะยังไม่หมดเท่านี้อีกจุดหนึ่งสำคัญของเราเลยเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของเราเลยก็คือสะพานสกายวอล์ก
<laughs> ครับ สกายวอล์กนี่คือไฮไลท์เลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเราจะพาไปชมบรรยากาศด้านบนนะคะที่มองลงมาด้านล่างเราจะเห็นส่วนแสดงแอฟริกา
ครับ
และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศค่ะน้องติม
ครับผม
ที่มองจากบนสะพานสกายวอล์กจะเห็นส่วนแสดงแอฟริกา
โห สูงมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
เห็นยีราฟด้วยอ่ะ
เป็นไงคะอากาศด้านบนน้องติม
โห สดชื่นมากเลยครับ สูงเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะเรียกว่า วิวเนี้ยเหมาะกับคู่รักมากเลยนะคะถ้าน้องติมโอกาสหน้ามาก็ชวนคนรู้ใจมาได้เลย
เสียดายจังไม่มีคนรัก
โอ้โห
โห
บรรยากาศ
เห็นเมืองขอนแก่นเลยนะครับเนี่ย
แล้วก็นอกจากจะเห็นวิวนะคะบริเวณกว้างนะของภูเขาแล้ว
ครับผม
มองไปด้านล่างนะคะยังจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะคะในการชมสัตว์ ในสวนจัดแสดงแอฟริกาของเราใช่
แวะดูหน่อยดีกว่า โอ้ย เห็นแล้วน่าจะมืดกลัวความสูงครับ <laughs> อันนี้มันสุดตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็ระยะทางโดยรวมก็ประมาณ150เมตร
แล้วตรงนี้มันไปทะลุที่ไหนครับเนี่ย
โดยประมาณ บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นส่วนจัดแสดงสัตว์กีบต่างประเทศค่ะ
สัตว์กีบต่างประเทศเช่น
ก็จะมีพวกไนอาล่านะคะ
ไนอาล่า
บาลาซิงซิก้า
ซิก้าที่เอาไว้สูบนะครับ
อ๋อไม่ใช่
อ๋อนึกว่าซิก้าที่เอาไว้สูบ
เนี่ยตอนเย็นนะคะก็วิวบริเวณด้านนี้เนี่ยค่ะมองจากจุดนี้จะเห็นพระอาทิตย์ตก เนี่ยค่ะบรรยากาศรอบๆน้องติมสามารถมองเห็นเมืองขอนแก่นเลยนะคะ
อ๋อที่อยู่ข้างหน้าติมนี่คือเมืองขอนแก่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โหสูงมากๆเลยนะครับเนี่ยอย่างนี้หน้าหนาวนี่ ถ้าทะเลหมอกปกคลุมเรายังจะเห็นไหมครับหรือว่าเห็นเป็นทะเลหมอกเลย
ก็เป็นหมอกอะค่ะ แล้วก็จุดนี้ที่สำคัญเลยเนี่ยพระอาทิตย์ตกสวยมากเลย แล้วน้องติมรู้ไหมคะว่าทำไมที่นี่ถึงมีชื่อว่าอุทยานสัตว์ป่าอีสานตอนบนขอนแก่นอุดรธานีเป็นชื่อแรกเลย
ไม่รู้ครับทำไมครับ
อ๋อก็เพราะว่า สวนสัตว์ของเรานะคะตั้งอยู่ ในพื้นที่ที่เป็นเขตรอยต่อของจังหวัดอุดรธานีแล้วก็จังหวัดขอนแก่นค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เป็นยังไงบ้างคะน้องติมกับ
ครับ
บรรยากาศในการเที่ยวชมสวนสัตว์ในวันนี้
ก็รู้สึกประทับใจมากเลยครับ ทั้งธรรมชาติแล้วก็สัตว์ต่างๆนี่น่ารักมากเลย โดยเฉพาะการที่ติมได้ ให้อาหารสัตว์แบบใกล้ชิดมากเลยนะครับ สัตว์ทุกตัวน่ารักมากเลยพี่
เพิ่งมีโอกาสครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ครั้งแรกเลยครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้เข้าใกล้สัตว์ แบบระยะประชิดขนาดนี้
ค่ะก็รู้สึกยินดีนะคะ
ครับ
ที่น้องติมชอบแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องติมจะกลับมาเที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่นนะคะอีกครั้งหนึ่งพาครอบครัวมาด้วยนะคะโอกาสหน้า
ครับ แน่นอนครับ ยังไงติมก็ต้องมาอีกแน่ๆ แล้วติมคิดว่าจะพาครอบครัวเนี่ยมาเที่ยวสูดรับบรรยากาศอย่างที่ติมได้รับอย่างนี้ในวันนี้ด้วยนะครับ และสำหรับท่านผู้ชมที่จะมาเที่ยว สวนสัตว์ขอนแก่นแห่งนี้นะครับ ติมรับรองได้เลยนะครับว่ายังไงก็ต้องได้รับความประทับใจและบรรยากาศอย่างที่ติมได้รับวันนี้แน่นอนครับ ยังไงก่อนอื่นวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณพี่ปุ๋ยมากเลยนะครับ ที่พาติมเที่ยวจนทั่วสวนสัตว์ครับ
ยินดีค่ะ ก็ ยังมีเวลาเหลือไหมคะวันนี้
ก็มีนะครับ
อ๋อถ้าน้องติมมีเวลาเหลือนะคะพี่ก็อยากแนะนำให้น้องติมนะคะพาท่านผู้ชมนะคะไปเที่ยวรอบๆสวนสัตว์ของเราก่อนนะคะ
อ๋อ แล้วมีอะไรอีกเหรอครับ นอกจากสัตว์แล้วอะ
อ๋อที่สวนสัตว์นะคะยังมีบริการนะคะที่พัก
ครับ ที่พัก
อาคารสัมมนา
อาคารสัมมนา
เผื่อจะเปลี่ยนใจอยากจะค้างคืนที่นี่นะคะเราก็ยินดีให้บริการค่ะ
งั้นติมคง เดินไม่ไหวอะแต่เวลาพอมีอะ
<laughs>
ติมขอยืมรถพี่ไปต่อได้ไหม
อ๋อยินดีเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวต่อไปเราจะไปขับรถชมวิวกันต่อเลยครับ แต่ยังไงก่อนอื่นก็ต้องขอลาพี่ปุ๋ยตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ พี่ปุ๋ยลาท่านผู้ชมนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
ตามผมมาเลยครับ
ภูมิใจที่เป็นคนขอนแก่นอยู่ใกล้ไกลทั่วแดนจะบอกใครไม่เคยอาย จากแดนที่ราบสูงกว้างใหญ่เราร่ำรวยน้ำใจเราคือคนขอนแก่น
ภูมิใจที่เป็นคนขอนแก่นอยู่ใกล้ไกลทั่วแดนจะบอกใครไม่เคยอาย
จากแดนที่ราบสูงกว้างใหญ่เราร่ำรวยน้ำใจเรา
ครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับของสวนสัตว์ขอนแก่นนะครับ และที่เห็นอยู่นี่นะครับ นี่คือบ้านตอไม้นะครับ ซึ่งอยู่ติดกับป่าเลยนะครับ เป็นธรรมชาติมากเลยครับ บ้านตอไม้เนี่ยติมขอแนะนำเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ อยากจะสัมผัสกับบรรยากาศของธรรมชาติจริง ๆ ซึ่งในบ้านนี้นะครับ จะมีเครื่องอำนวยความสะดวกให้ครบครันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเตียงตู้เย็นแอร์น้ำอุ่นนะครับ รับรองว่าสะดวกสบายและใกล้ชิดธรรมชาติมากที่สุดจริง ๆ ครับ และตอนนี้นะครับเราก็ ขับรถดูบรรยากาศนะครับ ความสวยงามของธรรมชาติ ที่สวนสัตว์ขอนแก่นไปเรื่อยๆนะครับ
จากแดนที่ราบสูงกว้างใหญ่
ครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งจุดตรงนี้เป็นจุดชมวิวที่อยู่ติดกับ ส่วนของสัตว์แอฟริกานะครับ และยังมองเห็นสะพานสกายวอล์กนะครับ และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือเราได้ชมพระอาทิตย์ตกดินด้วย และวันนี้นะครับติมก็ถือโอกาสนะครับ ลาท่านผู้ชมด้วยวิวสวยๆวิวนี้นะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าครั้งหน้าติมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวสวนสัตว์ที่ไหนนะครับ ต้องติดตามชมติมให้ดีเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลาก่อนครับ สวัสดีครับ
มาเวลามาห่มกันบ้านเฮาเมื่อยามผู้แก่ผู้เฒ่านั่งถ้าเจ้าไปเฮ็ดงานพาลูกหลานให้กลับบ้านยามเพื่อนกลับมาสร้างมาแปลงมารวมแหงรวมใจฮักกันไว้เกิดเป็นไทยขอนแก่นสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับบ้านของเฮา ให้คนเว้าย่องว่าคนขอนแก่นเมืองดอกคูณเสียงแคนเป็นคนดีมีน้ำใจ ภูมิใจที่เป็นคนขอนแก่นอยู่ใกล้ไกลทั่วแดนจะบอกใครไม่เคยอาย จากแดนที่ราบสูงกว้างใหญ่เราร่ำรวยน้ำใจเราคือคนขอนแก่น
ครับ แล้วพี่มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ ที่ได้มาเที่ยวที่นี่ครับ
ก็ประทับใจครับว่าเพิ่งรู้ว่าขอนแก่นมีที่เที่ยวอย่างนี้ด้วยเพราะว่าเป็นที่ที่สวยงามเหมือนกัน
ครับ
ได้มาก็ประทับใจครับ
กินเปล่า ฮะ
เออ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 
เอ้ยกินกินกิน
เออเออ
เฮ้ย
ชอบไอ้พวกนี้